สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาติดตั้งนะครับตัวพัดลมตัวนี้นะครับเป็นพัดลมเสริมนะครับให้กับรถ BYD Dalphin นะครับเราก็DIY เอาเองนะครับก็สำหรับใครที่ใช้รถ BYD Dalphin มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ อาจจะเจอ ว่าในบางกรณีนะครับตอนที่อากาศร้อนๆนะครับผู้โดยสารแถว2ก็อาจจะไม่เย็น อาจเย็นไม่สะใจนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งนี่ครับเป็นพัดลม ขนาดเล็กนะครับเราจะมา DIY กันนะครับก็ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมีพัดลมตัวนี้ครับเป็นพัดลมตัวเล็ก1ตัวนะครับแล้วก็ เราก็จะมีนะครับเป็นเทป ไม่ใช่เทปเป็นตัวนี้นะครับเป็นตีนตุ๊กแก นะครับ มาติดตั้งไว้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่า เราก็ไม่อยากทำอะไรกับตัวรถนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้เอาไม่ต้องติดกาวนะครับเป็น เทปตีนตุ๊กแกนะครับ เราจะติดตั้งไปประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ จริงๆมันมีแบบ ยาวๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ อาจจะมีใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าในบ้านผมมี อันเล็กนะครับเป็นอันสั้นๆ ก็เอามา DIY กันนะครับเอามาต่อกันนะครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะ รัดไปกับตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาพัดลมมา หนีบเข้ากับตัวนี้อีกทีนะครับ นี่นะครับเราก็หนีบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตัวพัดลมนะครับหันเข้าหาผู้โดยสารที่นั่งแถว2นะครับ แล้วก็ ลองเปิดดูนะครับก็ ทำให้ มีอากาศนะครับจาก ผู้โดยสารตอนที่1นะครับมาผู้โดยสารแถวที่2ได้นะครับก็ เย็นขึ้นนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ